สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua นะคะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมนูอ่อมซี่โครงหมูผักรวมนะคะ หอมอร่อยนัวๆ ทำไม่ยากค่ะ ลองไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมเครื่องแกงกันก่อนนะคะ เครื่องแกงนะคะจะมีตะไคร้นะคะ พริกจินดาแดงค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ เพิ่มความหอมด้วยพริกแห้งนะคะ หลังจากละเอียดแล้วจากนั้นเราจะใส่หอมแดงนะคะ โขลกให้เข้ากันค่ะ จนได้พริกแกงแบบนี้นะคะ เครื่องแกงสำหรับแกงอ่อมนะคะ จากนั้นตั้งหม้อนะคะ ใช้กระดูกซี่โครงหมูนะคะ หั่นล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ มาคั่วแห้งนะคะ กับเครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ วิธีทำแบบนี้นะคะ จะทำให้แกงอ่อมของเราหอมนะคะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าแห้งเกินไปนะคะ สามารถเติมน้ำได้เล็กน้อยนะคะ ป้องกันไหม้นะคะ จากนั้นคั่วไปเรื่อยๆค่ะ จนสังเกตว่าเนื้อหมูเกือบสุกดีนะคะ จะเป็นสีซีดๆนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราเติมน้ำเปล่าเลยค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ รอจนกระทั่งน้ำเดือดนะคะ หลังจากที่น้ำเราเดือดแล้วนะคะ เราจะทำการตุ๋นให้กระดูกหมูเปื่อยก่อนนะคะ เบาไฟนะคะ เป็นไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จนกระดูกหมูเปื่อยตามที่เพื่อนๆชอบนะคะ ส่วนแอดนะคะ ใช้เวลาตุ๋นประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อกระดูกหมูเปื่อยได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการใส่ผักแล้วนะคะ เราจะมีฟักทองค่ะ มะเขือเปราะนะคะ ล้างนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ ไส้จะไม่ดำนะคะ แต่ของแอดนี่คือเป็นมะเขือเปราะที่ค้นเจอในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้นานแล้วนะคะ ไส้ก็จะดำนิดนึงนะคะ ต้มไว้สักครู่นะคะ จนเดือดสักประมาณ หนึ่ง นาทีหรือ สอง นาทีนะคะ จากนั้นใส่ผักชนิดต่อไปได้เลยนะคะ เป็นถั่วฝักยาวแล้วก็กะหล่ำปีนะคะ เนื่องจากผักแต่ละชนิดนะคะ สุกไม่เท่ากันนะคะ เราต้องกะระยะเวลาดีๆนะคะ เพื่อไม่ให้ผักเปื่อยหรือเละจนเกินไปนะคะ เกลี่ยให้โดนน้ำแกงเล็กน้อยนะคะ รอน้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะ จากนั้นจะปรุงรสแล้วนะคะ ใช้น้ำปลาร้านะคะ ปรุงสำเร็จรูปนะคะ น้ำปลาร้าขวดนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ คนให้เครื่องปรุงละลายเข้ากันดีนะคะ จากนั้นนะคะลองชิมรสชาติก่อนนะคะ แอดก็ชิมเหมือนกันค่ะ อือหือ สูตรนี้กลมกล่อมรสชาติกำลังดีเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูอัตราส่วนผสมแบบละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะใส่ใบผักชีลาวนะคะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ ใบแมงลักค่ะ เกลี่ยผักให้โดนน้ำแกงนะคะ รอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนเดือดแบบนี้เลยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ข้าวคั่วแล้วค่ะ เกลี่ยหรือคนให้เข้ากันกับน้ำแกงดีนะคะ แล้วปิดไฟได้เลยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ สูตรนี้จะหอมทั้งน้ำปลาร้าและข้าวคั่วเลยนะคะ หอมมากๆค่ะ รับรองข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ แอดการันตีนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ด้วยนะคะ ฝากติดตามเมนูต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ